พี่น้องชาวลาวทักมาถามทางเพจเยอะมากๆนะคะ ว่าเดินเรื่องวีซ่า E8 วีซ่าระยะสั้นเกษตรตามฤดูกาลต้องทำอย่างไร ส่วนตัวแอดมินนะคะเป็นคนไทย และที่ประเทศไทยยังไม่สามารถทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยวีซ่าตัวนี้ได้ บางคนทักหลังไมค์มาว่าโดนหลอกด้วยการทำวีซ่าตัวนี้ บางคนก็ยังไม่รู้ขั้นตอนการทำวีซ่า E8 ที่ประเทศตนเอง บางคนควักตังค์จ่ายนายหน้าแต่ก็ไม่ได้บิน ขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากพี่น้องชาวลาวที่มาบอกเกี่ยวกับข้อมูลการไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยวีซ่า E8 เขาได้บอกว่าก่อนอื่นต้องสอบถามห้องการทีมงานประจำเมืองที่ตนเองอาศัยอยู่ว่ามีโควต้าหรือไม่ ถ้ามีก็ไปสมัคร แต่ถ้าเมืองที่ตนอาศัยอยู่ไม่มีโควต้านะคะ เราก็สามารถไปสมัครอยู่เมืองอื่นได้ แต่เราต้องขึ้นสำมะโนครัวอยู่เมืองนั้นๆ โดยการที่เราจะมาทำงานเกาหลีด้วยวีซ่า E8 ต้องมีที่ดินค้ำประกัน 1 ตอน ใส่งบประมาณ 2,200 ดอลลาร์สหรัฐ และต้องใช้คนค้ำประกันอีก 3 คน ค่าใช้จ่ายเดินทางไปเกาหลีถ้าเราไม่มี เราก็ยืมกับธนาคารไปก่อนแล้วจ่ายคืนทีหลัง ทางบริษัทเป็นคนจัดการให้ในส่วนนี้ พี่น้องคนลาวที่จะไปได้ต้องมีอายุ 25-40 ปี ที่ดินที่เราใช้ค้ำประกันหลังจากที่เราทำงานครบตามสัญญา เมื่อกลับลาวไปแล้ว เราก็จะเอาเอกสารที่ดินที่อยู่กับบริษัทคืนได้ แต่ถ้าใครที่มาแล้วไม่ทำตามสัญญา หรือว่าไม่ทำตามกฎระเบียบของบริษัท ก็จะถูกปรับ 500 ล้านกีบ และยึดเอาที่ดินใส่ค้ำประกันของเราไปด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องภาษาไม่ต้องเรียนมาก็ได้ ใครอยากสื่อสารได้ง่ายต่อการทำงานก็ต้องไปเรียนและเตรียมตัวก่อนเดินทางค่ะ คุณเอ็ม มินิบอย วิไกล ชาวลาวนะคะ ยังได้บอกต่ออีกว่าการเดินเรื่องไม่นานครับ ก็ได้ไปแล้วครับ ทางเพจน้ำพริกอองฟองชาแนลแฟนเพจก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ การเดินเรื่องไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยวีซ่า E8 เพื่อเป็นประโยชน์และแนวทางสำหรับคนที่ยังไม่ทราบให้ได้ทราบกันต่อไปค่ะ ถ้าพี่น้องชาวลาวคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถมาแชร์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ